แรงบันดาลใจตอนสวรรค์บนดิน เราอาจเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเบื่อหน่ายโลกที่แสนวุ่นวายใบนี้ หรือเป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะปลอบใจตัวเองว่าทนไปก่อนเถิดนะแล้วชาติหน้าคงได้ไปเกิดไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ หากความสุขเป็นสิ่งที่ต้องรอคอยเนิ่นนานถึงเพียงนั้น โลกมนุษย์ของเราก็คงจะน่าเบื่อจริงๆ มีเรื่องเล่าว่าบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งหลังจากจัดการท่องเที่ยวมาแล้วทั่วทุกมุมโลกก็คิดจัดรายการพิเศษนำเที่ยวนรกสวรรค์ ผลปรากฏว่ามีผู้สนใจร่วมเดินทางเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่กำลังเบื่อหน่ายชีวิตในโลกมนุษย์เต็มที จึงต้องการจะไปดูว่า นรกสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรแตกต่างจากโลกมนุษย์ที่ตรงไหน โดยเฉพาะ พวกเขาปรารถนาจะได้ไปเที่ยวชมสวรรค์ ที่ซึ่งพวกเขาใฝ่ฝันว่าจะได้ไปอยู่เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก่อนออกเดินทางมัคคุเทศก์ได้ถามนักท่องเที่ยวทั้งหลายว่า อยากจะไปชมที่ใดก่อนระหว่างนรกและสวรรค์ พวกเขาต่างลงความเห็นตรงกันว่าน่าจะไปชมนรกก่อนแล้วไปชมสวรรค์ในภายหลังเพื่อจะได้กลับมายังโลกมนุษย์ด้วยความสดชื่น แม้เหล่านักท่องเที่ยวจะได้เตรียมทำใจไว้แล้วสำหรับนรกแต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็ต้องตกตะลึง เมื่อได้เห็นสัตว์นรกจำนวนมากมายยืนล้อมหม้ออาหารขนาดใหญ่ ในมือของแต่ละคนนั้นมีทัพพีด้ามยาวผูกติดแขนตัวเองอยู่ ทุกคนพยายามจะตักอาหารใส่ปากของตนเองแต่ก็ไม่สามารถจะใส่ปากได้เพราะด้ามทัพพียาวมาก ต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวยื้อแย่งอาหารกันจนหกเรี่ยราด ไม่มีใครยอมใคร และไม่มีใครได้กินอาหารแม้แต่คนเดียว ยิ่งเห็นแก่ตัวยื้อแย่งกันก็ยิ่งอดอยากหิวโหยน่าสังเวชยิ่งนัก เหล่านักท่องเที่ยวเห็นแล้วก็สลดใจ และเริ่มคิดถึงโลกมนุษย์ของตน เพราะแม้โลกมนุษย์จะวุ่นวายไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังหรือน่าเบื่อหน่ายอย่างที่เคยคิดไว้เลย นักท่องเที่ยวหลายคนทนดูสภาพความทุกข์ทรมานในนรกได้ไม่นานก็พากันร้องบอกมัคคุเทศก์ว่าพอแล้วพอแล้วและขอร้องให้รีบออกเดินทางไปยังสวรรค์ ที่ซึ่งพวกเขาใฝ่ฝันถึงมานาน ทันทีที่ไปถึง พวกเขาก็ต้องประหลาดใจมาก เมื่อพบว่าชาวสวรรค์ทั้งหลายกำลังล้อมรอบหม้ออาหารขนาดใหญ่อยู่เช่นกัน ในมือก็มีทัพพีด้ามยาว ภาพเหตุการณ์ดูคล้ายกับที่เห็นมาในนรก แต่ที่แปลกและแตกต่างกันคือ แทนที่แต่ละคนจะพยายามตักอาหารใส่ปากตัวเอง กลับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ส่งป้อนให้กัน ช่วยเหลือกันจนอิ่มหนำสำราญ และมีความสุขกันทั่วหน้า แน่นอน ชาวสวรรค์ทุกคนล้วนมีร่างกายที่สมบูรณ์ มีใบหน้าที่สดชื่น แจ่มใส บรรยากาศแห่งความสุขณเมืองสวรรค์ ทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านั้นรู้ว่า สถานที่ที่มีความสุข ก็คือสถานที่ที่ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล แบ่งปันกันนั่นเอง เมื่อถึงเวลาเดินทางกลับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายต่างรู้สึกเบิกบานใจ ด้วยความเชื่อมั่นว่า พวกเขาก็สามารถสร้างโลกมนุษย์ให้เป็นสวรรค์ได้ไม่ยากเลย ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตจะมีสุขนั้นไม่จำเป็นต้องรอเวลา ไม่ต้องรอชาติหน้า หรือรอให้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ถึงเป็นแค่มนุษย์เดินดิน เราก็สามารถจะมีความสุขได้ทุกวัน ด้วยการใช้ชีวิตเช่นชาวสวรรค์ ตั้งแต่วันนี้เรามาช่วยกันสร้างโลกนี้ให้เป็นสวรรค์ ด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเถิด